อันนี้ก็จะเป็นทาง ไปไฮนะครับเดี๋ยวมื้อมื้ออื่นมื้ออื่นนะครับ สิเตรียมของขึ้นมานอนอยู่อยู่ไฮ อยู่ไฮครับ อันนี้ก็จะเป็นถ้าแยกแยกไปทางนี้ครับที่นี่อยู่ตรงนี้ ไฮสิอยู่ตรงนี้ เป็นสวนยาง เดี๋ยวมื้ออื่นจะสิมานอนนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ เดี๋ยวเข้าไปอยู่บ้านก่อน เพราะว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดภารกิจอยู่มื้ออื่นนะครับ ก็โอ้แต่ว่าปลายูคาใหญ่ตัวนี้ ปลายูคาไอ้ ที่เขาเจ้าอยู่ข้างๆแล้วเขาเจ้าปลูกยูคา โอ้หมักน้ำครับเออจังซี่นี่แม่ปลูกต้นไม้ปลูกนั่นใช่ไหมเนาะแล้วถางป่าอย่างเดียว ป่าต้นน้ำปลูกไว้ต้นยูคาใหญ่ดอกอย่างงามเลยครับ ก็รถขึ้นบ่ได้บ่ ลองเบิ่งนะขึ้นได้บ่ โอ้ สเกิร์ตหน้า เนี่ยนะ นั่นครับ อ่างเก็บน้ำสเกิร์ตหน้าคือสิเปื่อยครับแต่ว่า ไถแล้วบ่ สิเอาปลามาปล่อยนะครับบัดนี้ เมื่อกี้เห็นเบ็ดตินแนวๆ โอ้ปลาคอ ปลาคอติดเบ็ดเขาเจ้าครับ มันง่ายเลยพวก ย่างจัง มันเบ็ดเฮาเด้อเบา ย่านปลาสวายมันกินเอ๊ะ นี่ก็ที่ปลา พยีสกโอ้มีตายน้ำเว้ย สกไปเลย ตายก็ตายไป สกไปแล้ว นี่ก็ สวาย ไปสูไป ตัวรอดให้ได้ มันต้องมากอแขนกอขา นี่จระเม็ด นี่ปลาเกมนะครับเนี่ย ยาสูรดยาสัวติดเบ็ดเด้ ไปเอาตัวรอดเองมัน นี่แหละ ปีหน้าฟ้าไม่พอกัน เอาชีวิตรอดได้ ก็ อ่างนี่ไม่ค่อยมีคนมาสนใจ ปล่อยปลาเลยครับ ผมปล่อยไปนั่น น้ำมันแห้งน่าจะไปไว้แล้ว ปีนี้น้ำขึ้นสูงโอ้เต็มเลย แต่ก่อนใส่น้ำ แต่ก่อนใส่น้ำประปาตรงนี้ ตัวนี้บ่ใส่แล้ว ที่สอนปลาคอไว้เมื่อกี้ครับ บ่รู้ว่าจะ บ่รู้ว่าเบ็ดผู้ใดนะ นี่ก็เหมือนห้อย ม้วนเอ็นเก่าครับคิดว่ามีคนเคยมาตกปลาดอกแต่ว่าบ่ได้ มีอัน โลเอ็น ปล่อยปลาแล้วนะครับ มันเอาตัวรอดได้ก็ พ้อกันใหม่ปีหน้าครับ ก็ปล่อยไปสามสายพันธุ์นะครับ แต่ปลาค่อมีอยู่แล้วแหละ แดดร้อน วิวนะครับ ปีนี้ก็ว่าสิ ถ้ามีเวลาก็สิว่าว่าสิมาลองเบิ่งนะครับ ว่ามีปลาบ่